คนครับ คน นะครับ ตามด้วยเครื่องในเลยครับ สวัสดีครับ มาปะกับพ่อขวัญ สรรหาพาทำครับ วันนี้ก็จะเนี่ย ส้าจิ้นครับ แบบเหนือนะครับ มาเริ่มหั่นกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเครื่องในเอาไปต้มครับ ครับ เมื่อเราซอยเนื้อเสร็จ เครื่องในเสร็จก็เริ่มนะครับ เริ่มมาปรุงกัน น้ำเพี้ยต้มครับ น้ำพริกลาบก็แล้วแต่เลยครับ ใผมักเผ็ดก็ใส่นัก ใส่ไปสักจ้อนนะครับ น้ำพริกลาบก็ดูคลิปก่อนๆ ได้ครับ ครับ ผงนัวครับ ใส่นัก อร่อย ครับ ตวยเนื้อจิ๊นนะครับ ตี้เฮาหั่นไว้ ใผมักตี๋นใหญ่ก็ซอยตี๋นใหญ่ๆ ผมมักซอยตี๋นน้อยครับ จะได้เข้า คนครับ คน สิ่งตี้ขาดบ่ได้ครับ ดีครับ ของแท้เลย ใผมักขมก็ใส่นักครับ นะครับ ตามด้วยเครื่องในเลยครับ จิ้มครับ จิ้ม ใส่เกลือป่นหน่อยครับ ไว้เก็บ ใผบ่มักลาบซา ใผบ่กิ๋นดิบครับ เอาไปคั่วได้ครับ ลำแหมอย่างนึ่ง ตามด้วยครับ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักแพวครับ คือทางเหนือฮ้องผักไผ่ ภาษากลางก็ฮ้องผักแพวครับ นี่ครับ มากิ๋นข้าวกั๋นเด้อครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่า ส้าจิ้นเรียบร้อย มากิ๋นข้าวกั๋นเด้อครับ มากิ๋นข้าวครับ วันนี้ก็ส้าจิ้น แบบเหนือๆ เลย แบบเมืองเหนือเลยครับ ข้าวเหนียวกำลังอุ่นๆ ร้อนๆ เลย นึ่งเพิ่งใหม่ ก็แก้คาวก่อนครับ น้ำสมุนไพร ครับ ข้าวอุ่นๆ ร้อนๆ ลืมไป <coughs> นี่ครับ นี่เลย ใหญ่ๆ เลย ขอโทษขออภัยด้วยครับ คนบ่กิ๋นดิบ ต้องใช้เสียงในฟิล์มครับ เหมาะ นี่ครับ เปิ้นว่าของลำอยู่ตี้คนมัก ผักนี่ก็ม้วนใส่ม้วนใส่เลยครับ นี่ นะครับ เหมาะครับ เหมาะ กิ๋นเนื้อย่างเนาะ เนื้อหมักเกลือ <coughs> ครับ ม้วนใส่เหมาะขนาด เมื่อนั้นกิ๋นเตื้อครับ ขอโทษขออภัยที่คนบ่กินดิบนะครับ ขอโทษครับผม แต่มันเป็น ทางเหนือจะเป็นวิถีชีวิตของเขาครับ ธาตุบ่ดี ธาตุบ่ดีก็เอาไปคั่วได้ครับ คั่วกะลำครับ <coughs> กิ๋นลาบกิ๋นซ่าต้องหมั่นคนครับ คนเฒ่าสมัยก่อนเปิ้นว่าไว้ เหมาะ ได้ดีแต๊มานี่เหมาะนะครับ ขมจำลอม ผักสดแบบใหม่เหมาะขนาดครับ นี่เลยครับ ไปเมืองเหนือบ่ควรพลาดเลยครับ ลาบลู่ซ่า แต่ลู่ตอนนี้ผมเยียะบ่ได้ครับ กลัวเป็นโรคหูดับ เยี่ยม คลิปไทยยาวหน่อยครับวันนี้ครับ ป้าของเหมาะ
ก็มี
ข้าวเหนียวบ่
ก็มี
ครับ นี่ครับ สุดยอด เหมาะขนาดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม
นะ